สวัสดีครับผม สวัสดีครับ จักสิตั้งชื่อว่าจั่งใด มีถุงเท้าสามข้าง อันนี้เป็นสีเทา นี่ ตัวนี้เป็นสีเทา มีถุงเท้าขาวๆ สามข้าง ใส่ถุงเท้าบ่แล้ว ออกมาก่อน ฟ้าวหลาย สีดำออกเทาๆ ดำมูนๆ นะคะ เพิ่นจะมีถุงเท้าสามข้าง เห็นบ่คะ นี่ๆ ขาวๆ เนี่ย นั่นๆๆ ใส่ถุงเท้าสีขาวสามข้างนะคะ <laughs> ใส่ถุงเท้าบ่แล้ว ฟ้าวออกมา มีสี่โตนะคะ แมวน้อย นี่ มีสี่โต นี่อีกตัวหนึ่งเป็นสีลายๆ นี่กะถุงเท้าสามข้างคือกัน สองโตจะมีถุงเท้าบ่ครบ ถุงเท้าสามข้าง <laughs> ไอ้ถุงมือนี่ ถุงมือข้างเดียว ขาดถุงมือข้างหนึ่งเนาะ สี่ขา แมวสี่ขาก็บอกว่าถุงเท้าสามข้างตั๊ว ขาดขาหนึ่ง นี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ตัวนี้เป็นลายคือเสือนี่ ตัวหนึ่งเป็นรูปมงกุฎอยู่ข้างหน้า ส่วนนี้ดื้อกว่าหมู่ ว่าสิตั้งชื่อให้เอ๋อเหลออยู่เดี๋ยวนี้ เอ๋อเหลอ <laughs> โอ้ย ว่าซั่นเนาะ ชื่อม่วนๆ ก็บ่ตั้งเนาะ <laughs> มันดื้อ <laughs> ดื้อกว่าหมู่ ก็ต้องตั้งเอ๋อเหลอ ว่าซั่น <laughs> จริงๆ แม่เพิ่นเป็นแมวเปอร์เซียนะคะ เปอร์เซียแท้เลย แต่ว่าบ่ทันได้ผสม เจอแมวบ้านๆ มาลักหลอยค่ะ มาหลอย แมวบ้านๆ น่าจะเป็นโตสีดำๆ สีคือตัวแรกที่เป็นมูนๆ น่ะนะคะ <laughs> มีแมวเป็นเพื่อน มีเพื่อนเป็นแมวนะคะ ตอนนี้เล่นกับแมวน้อย เอากระต่ามาให้หน่วยหนึ่ง ก็เล่นกระต่าบัดตานี้ เล่นกระต่าหยอกกัน สี่โตกำลังดื้อ กำลังดื้อตุ๊ปุติปิอยู่นะคะ กินเก่ง กินเบิดมื้อละหลายเติบ <laughs> กินเก่งค่ะ นี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นนี่บ่ทันได้อาบน้ำเลยตั้งแต่ออกลูก เดี๋ยวให้ลูกเพิ่นหย่านมก่อน บ่ได้อาบน้ำให้เลย มอมแมมมาก ชื่อมีตัง แม่เพิ่นชื่อมีตัง ปีกว่าๆ ค่ะ เป็นแมวเปอร์เซียปีกว่าๆ แล้ว เปอร์เซียแต่ลูกออกมาบ่มีตัวใดคือแม่จักโต บ่มีสีขาวได้แม่เลย ไปทางพ่อเบิด <laughs> ไปทางพ่อเบิดว่าซั่นนะคะ บ่มีสีขาวคือแม่เลย แมวตะกร้านะคะ นี่แมวตะกร้า แมวกะตา จ๊ะเอ๋ นี่ ตัวนี้มีมงกุฎอยู่หน้าผาก ตัวหนึ่งมงกุฎข้างหนึ่งมงกุฎบ่แล้ว แต่ละตัว สีสันผสมบ่เป็นลวดเป็นลายเลยนะ <laughs> แต่ก็เป็นตาฮัก เป็นตาฮักไปอีกแบบหนึ่ง เล่นกับแมวเด้อจ้า ถ่ายแมวให้เบิ่ง มีคนเบิ่งอยู่ตั๊วล่ะเนาะ มีคนเบิ่งเป็นพันพู้น มีคนเบิ่งก็ถ่ายไปพี่น้องเอ๋ย ถ่ายไปสู่สิ่งสู่อย่างนี่ล่ะทั่วไป ข่าวคราวหมอร้องหมอลำแหน่ เห็นอิหยังเป็นตาออนซอนก็เว้าสู่กันฟัง ตอนนี้ก็ออนซอนแมวค่ะ <laughs> ออนซอนแมวน้อย ก็เว้าสู่กันฟัง ออนซอนหลายแต่เปลืองนั่นล่ะพี่น้อง เอ้า เบิดแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ